สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายบ่ายพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย หาก็มาแต่เยี่ยมป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าสาย หรือว่าป้าแท็กที่เฮาเอิ้นพี่น้องเนาะ แม่น้องดีแท็ก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็เป็นตากระบาปเพิ่น เจ็บ ออกฮ้อน เจ้าไปจอบป้าแท็กอยู่บ่ลูก ฮะ
สบายดีป้าลุง
กินหยังเด้อเนาะ ผู้บ่าวน้อยนี่เนาะ เกลือไก่นำอีก เห็นแล้วก็เป็นตากระบาปเป็นตาลิโตนพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยากเป็นดอก จักเป็นโรคอีหยังโห เฮาลงไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ แม่มินี่สิกินหยังทางนี้ ฮะ กระเพาะขึ้น กินหยัง แกงหน่อไม้ โอ้โห
ยังเจ้าเบิด
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง มาลูก
สบายดีป้าลุง
จะมาอบอ้าวแท้ อากาศอบอ้าวจังเลย
FC เป็นห่วงได้แม่มินี่เอ้ย เจ้าอย่าอบอย่าอ้าวอะไรเด้อ บ่เห็นบ่เจ้นะเพิ่นว่า FC ว่าเป็นห่วงแท้ๆ ยันเป็นโรคงูสวัดบ่ เพิ่นเอิ้นอิหยัง
เออ นุ่งเสื้อแขนยาวลายนะ
แม่น มันฮ้อนใน
แซ่บแฮง จะยกถ้วย
อย่าเป็นโรคงูสวัดเพิ่นว่า
เนาะ น้อยนักเลยสิเห็นคนเป็น
กินสุกี้พี่น้อง
ใช่ เออ พอชิดไปเลี้ยงงัว
เอาขึ้นแม่น้ำจิ้ม อย่าเลย
ยำเต็มปาก สบายดีพี่น้อง
ไปฮะ ไปฮะ
สูตรเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย กันแนวนี้แหละเนาะ สูตรเลี้ยงควาย
ห้องประเทศไหม
บ่แม่นคนเลี้ยงควาย สูตรเลี้ยงควาย
เบิ่งกล้องมันดิ
เห็นไผแน่
เด้อ บ่เห็นเด้อ
เห็นไผแน่ เบิ่งดู มาหาเห็นไผแน่
จี้ได้
เห็นไผแน่น่ะ
โอ้ย สบายดีทางหลัง
ไปได้ไกลพุ่น
สบายดีทางหลัง
มาอยู่ไกลนะลูก พูดมันเข้าในเฮือนนั่นแหละค่ะ
เด้อ ประเทศมาเด้อ ฮ้อนเด้ อันเนี้ย
บ่เฮ็ดละละ
เฮ็ดคนหู
ครับ นั่นแหละก็จะถ่ายคลิปแล้วก็จะนี่นึง
เออ
บ่เฮ็ดลูก
มาพี่ยามมาสิ
มาไว้มากินน้ำปลาไว้
มาเด้อมาเด้อ
เบิ่งนะ
เดี๋ยวปั๊มเด้อ
เจ้า
บ่ได้ลงทุนหยังเลย ตายแล้ว
มา
สบายดีพี่น้อง มาทำยกกล้องบ่
น้ำเป็นตากล้องให้
กินน้ำกรดทุเรียนเลยเนาะ
คนสิมาแล้วนี่ เป็นหยัง ห้องมาทำการมือเจ้าของบ่
วนป้า คือเจ๊แท้นี่เฮ้ย สอดบ่
มันสอดได้แล้ว
มันสอดลูก มันลูกสอดแล้วมันสอดลูก
ห้าม โอ้ย
รายการนะลูก
สอดลูก
ไปจบปลาทรายมาบ่
จบปลาทรายมา
พ่อมินนี่ก็มาได้จบป้าสายแดก
อาการหนักหน่วงอยู่ หลายคนก็หลายหมอ ว่าให้แนะนำให้ฮักษาอยู่ไทย ฟังเบิ่ง
มันหัว มันหัว
ไปหาหมอดูหมอเดาอีกอย่างหนึ่ง
หรือว่าในระดับหมอดูหมอเดา
คันพาย
ฮะ
คันพาย
คันพาย
เจ้าเคยเที่ยว เคยเที่ยว เคยเฮ็ด บ่ได้เฮ็ด ทางเมืองเนาะ หลายคนก็ ถ้ามันแม่นก็เฮ็ดไป มันหักสิเซาหยังก็ได้
ขอเนาะ ไปเห็นแล้วบ่กล้าถ่ายคลิปแล้วหรอก ปากกระบาบกันแล้ว
มันเจ็บของห้อง
โอ้โห
มันอยู่บ่เป็น
ลุงแขกทายาให้แล้วก็ฮ้องโอ้ยๆ เจ็บแล้วบ่ อยู่บ่ได้
เพราะอย่าง
เจ็บจนอยู่ยากพุ่นละไป
มาก่อนลูก มาก่อน มาอยากนั่ง อยู่นะ
แล้วเท่าไหร่จะเมื่อเด้อเฮ้ย มาแรกเนี่ย
กินอะไรกัน
ที่อยากกินอยู่
ปลาดอนเฮือนใกล้นะ เราก็เป็นคือกันป่ะ แต่ว่าปีก่อนพูดหลายปีแล้วเรา ปลามันใหญ่กว่านี้ หลายกว่านี้อีกก็เป็นนะ
เฮ้ย
แถวหลังเราเป็นทั่วเบิด แล้วไปดีย้อนห้องหมอเรานะ
อืม
มันก็แล้วแต่เนาะ
แล้วถือยาหลวง
แล้วแต่ผู้ถือ
แล้วแต่บุถือ
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด
แต่ละคนก็ถือบ่คือกัน จับไปลูก จับ
ในห้องมาค้ำน่ะ
เยี่ยม
จับเด้อ ความสนามเจียวซะ
มาแม่เบิ่งกล้องให้ไปบนพอได้
มันเอื้อยนะ
มีห้องมาค้ำอยู่สวยพี่
คือกี่โผล่แท้เนี่ยนะ หึ
อืม
ทำคือกี่โผล่แท้ หึ
พี่บอกมาหามันเพชรอ่ะนะ
แล้วเอาบ่วงน้ำไม่อ่อนไป
พี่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 ของเจ้าพี่
บ่วงน้ำไม่อ่อนแล้ว
ซื้อ
พี่ ฟ้าอะไรนะมา
แทงหัวกูซะ มันกับพอมัน
อย่าเล่นนะจะไหนลมไทย
ฮะ
ไปบัดเมตาก็เดียวว่าอันปะเป๋ได้ เอาแล้วนอนก็รออยู่นะเป๋
ไม่กล้า
เดียวว่าปะเป๋ พักเนาะ
สตาขาดหกเสียน
ไปฮะ
อืม อยาอยาอยา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เนี่ยเด้อพอได้ใช่เด้อนี่นี่พอได้ใช่นี่ นี่พอได้ใช่นี่
ให้น้องพอด่าด้วย มาพอด่าเบิ่งมาห้ามไปนั่งกินเด้อ ได้หลับไปนั่งกินเด้อ นั่งกินน้ำปลาเด้อ โดย พูดไปนั่งกินน้ำอ้อยมิ้นเด้อ
มาไว้มาไว้ ว่าเราหนาเลย
อย่าเฮ็ดกันน้องอย่าเฮ็ดกันน้อง อย่าเฮ็ดกันน้อง
เห็ดอีน้องนะ
ใครร้องใจดี
เอาเพื่อน
หำ
แล้วนี่จะไปเสื่อมยังเสื่อมอยาก
ไปเห็ดมันลูก
หนักกว่าไปก็ไอ้กันแล้ว
ไปละไก่นะแม่นะมันเข้าไปเลย บอยอีน้อยๆนะลูกอีน้อยๆนะ น้อยๆนะเด่น มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ปลาต่วนบ่อยู่ทางน่ะ
เอาแล้ว
มีแต่ครอบครัวเราแล้วก็ไม่ตา
อืม อันนอนในเป้เห็นไหม
เออเม็ด
คอยคือว่าป้าต่วน
บ่เมตตา
มาตวนมาไล่กับเมื่อกันเด้
ไปโทรมา
ซื้อมึงเหรอซื้อไป
เสร็จแล้ว
บ่มีไฟนะ
พี่โจจ้ะ เฮ้ยชานม
จะไว้ใช้โทรศัพท์นะ
ลง
ใช้ของนะ เออนะ
แม่มาก่อนเปี้ยวหาย
แล้วไปเคียงอยู่บางทีปลาเราลงบ่
เออบ่คอ
ได้แต่ปลาคอ
บางทีเขาซื้อมาของเขา
เวทลูก เวทพอได้ใช่พอได้ใช่
เพียงหน่อยนะ
กู
อย่าดื้อเลยชานมโอ้ย
เพียงหน่อยนะ จ้า เบิ้งนะอย่าง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สมีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบุกไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี